อัปเดตล่าสุดจากโซเชียลนะคะ วอนอย่าเชื่อข่าวลือน้องอาฮยอนออกจาก YG ไม่ไปต่อกับ BABYMONSTER หลังเห็นสมาชิก หก คนในคอนเสิร์ต BLACKPINK ค่ายไม่ยอมเคลื่อนไหวลุ้นกู้วิกฤตให้กับ YG หลังโรเซ่ต่อสัญญาเพียงคนเดียวจะรอดหรือร่วง สวัสดีเหล่าแฟนๆสาวก เคป๊อปกันทุกคนด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปเริ่มฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ ถ้าทำแล้วก็ไปเริ่มกันเลย ดองแล้วดองอยู่ดองต่อ เรียกได้ว่าก็ยังคงเป็นที่จับตามองจากเหล่าแฟนๆทั่วโลกนะคะเพราะเนื่องจากการเดบิวต์เด็กฝึกหัดจาก YG อย่าง BABYMONSTER ภายใต้การดูแลของยางฮยองซอกที่ยังคงไม่ได้โลดแล่นออกมาในแสงไฟ แต่แฟนๆก็เตรียมปักเบนรอไว้แล้ว แถมผลงานที่ผ่านมาสมาชิกทั้งหมดก็ทำได้ดีมาโดยตลอด ซึ่งจากการคัดเลือกของ YG นะคะ ก็ได้ออกมาประกาศว่าสมาชิกได้ไปต่อทั้งหมด เจ็ด คน เลยทำให้แฟนๆเนี่ยต่างรอจนเนื้อเต้น เพราะว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะคะในรอบ เจ็ด ปีของ YG ที่ได้เดบิวต์เกิร์ลกรุ๊ปนับตั้งแต่ BLACKPINK แต่ก็ดูเหมือนว่ายังไม่มีท่าทีเคลื่อนไหวใดๆนะคะ เพราะเนื่องจาก BABYMONSTER เนี่ยมีกำหนดการเปิดตัวในเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสาม แต่นี่ก็จะสิ้นสุดเดือนกันยาแล้วนะ และไหนล่ะ BABYMONSTER ของเรา จากที่เคยประกาศว่าจะเดบิวต์ในเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสาม เมื่อไม่พร้อมก็จะเลื่อนกำหนดออกไปเรื่อยๆ ดังเช่นที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วกับหลายๆวงที่มาจากค่ายนี้ ก็ไม่รู้ว่าน้องๆ BABYMONSTER นะคะ จะได้ออกมาเฉิดฉายเมื่อไหร่ และขึ้นชื่อว่า YG ทำงานก็ช้าตามสเต็ปของค่าย แต่เพราะว่าทำงานช้านี่แหละ เลยทำให้มีข่าวลือออกมาต่างๆ นานา อย่างที่ก่อนหน้านี้นะคะ ก็ยังมีความกังวลหลังจากที่น้องอาฮยอนนั้นห่างหายไปจากโซเชียลมีเดียทำให้หลายๆคนนะคะ ก็แอบกังวลว่าน้องยังคงอยู่กับวงต่อหรือเปล่า ไปต่อกับ BABYMONSTER หรือไม่ และข่าวนี้เนี่ยแหละก็ทำให้หลายคนกังวลไม่น้อยนะคะ เพราะว่าเป็นที่น่าเสียดายเลย หากน้องอาฮยอนไม่ไปต่อกับทาง BABYMONSTER โดยทางค่ายนะคะก็ไม่ได้มีการตอบโต้ข่าวลือใดๆ ก็มีแต่เพียงชาวเน็ตนี่แหละที่ออกมาแก้ข่าวให้ มั่งก็บอกว่าได้คุยกับทั้งน้องอาฮยอนและชิกิต้าในงานงานหนึ่งอีกด้วย ก็เลยว่าเป็นการสยบข่าวลือไปช่วงหนึ่งนะคะ แต่หลังจากนั้นได้ไม่นานนะคะ ก็มีข่าวออกมาอีกแล้วค่ะ ซึ่งข่าวนี้ก็ถูกโพสต์ไปในโลกออนไลน์อีกเช่นเคย ในคอนเสิร์ตปิดฉากจบของวงรุ่นพี่อย่าง BLACKPINK นะคะ ในคอนเสิร์ต Born Pink World Tour ณ สกายโดมประเทศเกาหลีใต้ โดยภาพนี้ค่ะถูกโพสต์ไปในโลกออนไลน์ ทุกคนเห็นอะไรไหมคะจากภาพนี้ เห็นสมาชิกเพียงแค่ หก คนนะคะ จากตอนแรกที่มี เจ็ด คนเท่านั้น และจากภาพนี้เองก็เป็นสาเหตุที่จุดชนวนนะคะทำให้เหล่าแฟนๆเนี่ยกังวลไว้ว่าน้องอาฮยอนที่ได้รับการยืนยันว่าเป็นสมาชิกของ BABYMONSTER เป็นสมาชิกสาวเพียงคนเดียวนะคะ ที่ไม่ได้เข้าร่วมงานนี้ สิ่งนี้ก็เลยนำไปสู่ข่าวลือที่แพร่สารพัดนะคะ ทางโลกออนไลน์อย่างรวดเร็ว โดยแฟนๆต่างแสดงความกังวลเกี่ยวกับน้องอาฮยอนอาจจะไม่ได้เดบิวต์กับวง แน่นอนว่าข่าวลือนี้นะคะ ก็สร้างความกังวลใจไม่น้อยเลย แต่บางคนก็คาดเดาว่าบางทีน้องอาจจะหยุดพักอยู่เนื่องจากอาการบาดเจ็บ หรือน้องก็ยังคงเรียนอยู่ หรือแม้แต่น้องอาฮยอนกำลังลดน้ำหนักอยู่ จนกระทั่งก็ได้มีคนออกมาบอกว่าได้พบกับน้องอาฮยอนเมื่อไม่นานมานี้ โดยโพสต์ดังกล่าวนะคะ ก็ได้บอกเล่าเรื่องราวนี้ว่า ตอนที่ฉันกำลังจะกลับบ้านหลังจากที่ทำงานพาร์ทไทม์และก็ได้เดินผ่านตึกของ YG เมื่อเวลาประมาณตีสามครึ่งฉันได้เห็นเด็กผู้หญิงคนนึงสวมหมวกกำลังเดินมาที่ตึก YG ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเป็นน้องอาฮยอนหรอกนะ แต่ฉันจำได้ในตอนที่หันหลังกลับไปมอง และก็ได้เห็นหูฟังเนี่ยที่คล้องคอของเธอ คุณอาจจะไม่ได้เชื่อฉัน เพราะว่าฉันเนี่ยไม่ได้มีรูปถ่ายเพื่อพิสูจน์ แต่มันก็เป็นเรื่องจริง เธอดูผอมลงมากๆ แล้วก็ไม่ได้ย้อมสีผมด้วย และเมื่อมาถึงตึกสตาฟก็พาเธอเข้าไปในบริษัท เหตุเกิดเมื่อวันพุธที่แล้วปลอฉันเป็นนักเรียนต่างชาติและเรียนภาษาเกาหลีมาเพียงแค่ สอง ปี ก็อาจจะสื่อสารได้ไม่ดีนะ หลังจากที่มีเครื่องหมายคำถามนะคะหลายๆเสียงถามถึงเธออยู่เรื่อยๆว่ายังคงเป็นสมาชิกอยู่ในวงต่อหรือเปล่า เพราะว่าน้องอาฮยอนเนี่ยหายไปจากโซเชียลมีเดียของ Baby Monster มานานแล้ว เฮ้ย เด็กฝึกก็ดอง วงรุ่นพี่ก็ยังมีข่าวไม่ต่อสัญญาอีก อนาคตของ วาย จี จะเป็นอย่างไรต่อไปเนี่ย ซึ่งตามรายงานนะคะก็ได้มีการเปิดเผยว่าทาง วาย จี Entertainment และสี่สาว Blackpink ได้ทำการหารือแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับการต่อสัญญาเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่จะได้ผลสรุปตรงกันว่าทำสัญญาในลักษณะที่ว่าแยกค่ายแต่ไม่แยกวง มีเพียงแต่สาวโรเซ่สมาชิกคนเดียวของวงที่ยังคงอยู่กับ วาย จี ต่อไป ขณะที่อีก สาม สาวที่เหลือนะคะ ปฏิเสธข้อเสนอ ในขณะที่สำนักข่าวของเกาหลีใต้อย่าง News One นะคะ ได้รายงานว่า สอง สมาชิกสาวอย่างเจนนี่ จีซู เตรียมจะเปิดค่ายเป็นของตัวเอง และการที่ไม่ต่อสัญญากับทาง วาย จี ครั้งนี้ เพราะว่า สาม สาวนั้นก็มีเส้นทางของตัวเอง โดยทางจีซูนะคะ ก็อยากที่จะหันมารับงานแสดงมากขึ้น ทางด้านลิซ่าเองก็ขึ้นเป็น top star ส่วนทิศทางของเจนนี่ยังไม่มีความชัดเจน จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีข้อสรุปเกี่ยวกับแน่ชัดการต่อสัญญาของทั้งสี่สาวนะคะ ซึ่งทางค่ายเองก็ได้ปฏิเสธข่าวลือทั้งหมดบอกเพียงแต่ว่าหารือกันอยู่ และแทนที่ Baby Monster จะเป็นความหวังใหม่ของ วาย จี ก็ยังมาดองงาน แต่อย่างว่าแหละ วาย จี มีมาตรฐานเรื่องความสมบูรณ์แบบค่อนข้างที่สูง เมื่อไม่พร้อมก็จะเลื่อนกำหนดออกไปเรื่อยๆ จากที่ตอนแรกมีการวางแผนไว้ว่าจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเดือนนี้ แต่ว่ากันว่าเวลาจะถูกเลื่อนออกไปเพื่อความสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น หรือเป็นเพียงเพราะอยากจะดองงานไว้กันแน่ แต่ยิ่งนานวันเข้าหุ้นของ วาย จี ก็ยิ่งร่วงมากขึ้นเรื่อยๆ